มาออกแล้ว ขณะนี้ หนึ่งน้องชัยเป็นตัวนำ ไทนี่สตาร์ที่สอง ก้องรมฤทธิ์ที่สามวุฒิยอดเด่นที่สี่เผือกสยามที่ห้า ต่อไปเป็น ลมเหนือและฟิวเจอร์เวิลด์ ที่โค้งไปสามไทนี่สตาร์เป็นตัวนำหนึ่งธงชัยเป็นตัวที่สอง ก้องรมฤทธิ์ที่สาม วุฒิยอดเด่นที่สี่ลมเหนือที่ห้า ต่อไปเป็นฟิวเจอร์เวิลด์แบ็คฮอกและเผือกสยาม ที่โค้งไปสิบอกทางตรง ฟิวเจอร์เวิลด์เริ่มแล้วทางไหนก็ไม่เป็นตัวนำแล้วนี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ นี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ นี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ แบล็คฮอคที่สอง ลมเหนือที่สาม มาออกแล้ว
พอดีสี่ล้านพอดี
ขณะนี้ หนึ่งน้องชัยเป็นตัวนำ ไทนี่สตาร์ที่สอง ก้องรมฤทธิ์ที่สามวุฒิยอดเด่นที่สี่เผือกสยามที่ห้า ต่อไปเป็น ลมเหนือและฟิวเจอร์เวิลด์ ที่โค้งไปสามไทนี่สตาร์เป็นตัวนำ หนึ่งธงชัยเป็นตัวที่สอง ก้องรมฤทธิ์ที่สาม วุฒิยอดเด่นที่สี่ลมเหนือที่ห้า ต่อไปเป็นฟิวเจอร์เวิลด์แบ็คฮอกและเผือกสยาม ที่โค้งไปสิบอกทางตรง ฟิวเจอร์เวิลด์เริ่มแล้วทางไหนก็ไม่เป็นตัวนำแล้วนี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ นี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ นี่ฟิวเจอร์เวิลด์เป็นตัวนำ แบล็คฮอคที่สอง ลมเหนือที่สาม นับ สองแปดสิบ
เบอร์แปดได้อะไร
เบอร์สองสี่